สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ห้า มิถุนายน หกห้า เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สอง นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ก็เอาหัวมันซื้อน่ะเนาะ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเก้า ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สามศูนย์ สามห้า สามหก สามเก้า ศูนย์สามสอง สองเก้าสาม ศูนย์สองเก้า ต่อไปเป็นพิเศษ ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า ก็แปด ก็รูดแปดอะเนาะ หรือไม่งั้นก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้เนาะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก สองหกศูนย์ หกหนึ่งแปด เจ็ดเก้าหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่งเก้า ต่อไปเป็นปกติ ปกติตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า สามตัวก็ห้าแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเก้า ชอบพูดพูดผิดทุกทีเลย ห้าเจ็ดเก้า เนี่ย หรือมันจะออกตัวนี้ก็ไม่รู้เนาะ เจ็ดหนึ่งห้า สามห้าหนึ่ง ต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ หก ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ เก้า วี ไอ พี กับปกติเลขมันจะมาลักษณะเดียวกันเด้อ เอาสามตัวเข้ามาซื้อเด้อ เราไม่ได้ลงสามตัว วี ไอ พี ไว้ โอ้ลงไว้หน่อยนึงเนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ห้าหนึ่งหก เจ็ดเก้าหนึ่ง หกหนึ่งเก้า ห้าหกเก้า เก้าหกห้า นี่เนาะ ออกตัวนี้ใช่ละมั้งเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางนี่ก็จับรูดเอาเลยนี่ ก็ดูตามแนวทางที่เราวางระวางไว้แล้วก็รูดเนาะ ไม่งั้นก็ซื้อ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้า ห้าแปดแปดห้า เอาอย่างนี้ก็ได้นะ ง่ายดีง่ายสั้นๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ โชคดีทุกคนค่ะ พากันดูเฉยๆไม่กดกันเลย